สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาทำนี่ค่ะ ผักกาด ผัดไฟแดงค่ะ ต้นบล็อกชอยอะไรวอชชอยอะไรนี่แหละป้าทัดเรียกว่ามันผักกาดค่ะนี่จะเอามาผัดไฟแดงก็มีกระเทียมกระเทียมพริกน้ำมันหอยน้ำตาลแล้วก็เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนชาน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ พริก กระเทียม ตามชอบค่ะน้ำตาลทรายหนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะชูรสใส่เลยค่ะไฟเราเริ่มเดือดแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่ ดูสิมันจะบึ้มไหม ใส่แล้วค่ะทุกคนอุ้ยไม่ใส่ แล้วค่ะก็เกลือด้วยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน ทั้งกล้าทั้งกลัวค่ะทุกคน กลัวไฟลุก ผักกาดผัดไฟแดงแต่ไม่มีไฟแดงนะคะทุกคน กลัวค่ะ <laughs> กลัวสัญญาณเตือน เอ่อไฟขึ้นค่ะ เอาแค่นี้พอ นี่น่าทานไหมคะทุกคน นี่ใส่ทั้งหัวทั้งต้นเลยค่ะทุกคน อ่าฝรั่งเขาเรียกว่า อะไรว่าพระทัดก็ไม่รู้พระทัดเรียกว่าผักกาด หรือไม่ก็ เขาเรียกผักอะไรพระทัดไม่รู้เลยค่ะ พระทัดเรียกว่าผักกาดกวางตุ้งเอาพระทัดเรียกว่ากวางตุ้งซะ ผัดไฟแดง เห็นไหมมันก็เหลือแต่ลำค่ะทุกคน ใบมันหายแล้ว เหลือแต่ลำ พอดีค่ะทุกคนอร่อย แต่ถ้าเป็นครัวไทยเราเนาะ ถ้าอยู่ข้างนอก ตั้งน้ำมันให้เดือดๆแล้วเทนี่ใส่ไฟจะลุกบึ้มเลยค่ะแต่นี่เราทำอยู่ในบ้านค่ะทุกคน ถ้าทำไฟลุกบึ้มควันขโมงเดี๋ยวสัญญาณเตือนภัยมันจะดังค่ะ เดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาจะมาด่าอีกค่ะ อืมเอาแค่นี้ก่อน น่าทานไหมทุกคน มามาทานกินกับข้าวร้อนๆค่ะทุกคน หรือไม่กินกับข้าวต้มค่ะ อร่อยค่ะ รอให้มันสุกหน่อย เราจะใส่ทั้งลำอย่างนี้เลยค่ะทุกคน เวลากินกับตะเกียบ มันจะได้ไม่หลุด รสชาติ ได้ที่เลยค่ะ อร่อย อืม สุกแล้วค่ะทุกคน ไม่ต้องผัดนาน สุกแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราพร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคนค่ะ นี่ ถ้าเราเสิร์ฟเราก็เทใส่เลยค่ะ เทใส่กะละมังที่เราเตรียมนั่นแหละทุกคน อืม นี่ทุกคนค่ะ น่ากินไหมคะ ผัดไฟแดงผักกวางตุ้งค่ะ เรียกว่าลูกผักกวางตุ้งผักอะไรป้าทัดลืมแล้วค่ะ ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเนาะ เดี๋ยว มันเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า mini pak mini pak choi ค่ะ นี่ค่ะชื่อของมัน นี่ mini pak choi เป็นผักมาจากเมืองจีนนี้แหละค่ะ mini pak choi เวียดอิน นี่เลย นี่ทุกคน มาจ้าทานด้วยกันค่ะ โอเคป้าทัดไปกินก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องป้าทัด thatawan channel ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ